หญ้าติดมันไปเลยนะยอดหงิกใบไม้เลยเล็กๆเห็นไหมในเบี้ยเนี่ย
โหแต่อันนี้แค่วันเดียวนะคะเนี่ย
ยิ่งแดดออกยิ่งไปฝั่งเนี้ยเหมือนหญ้ายางหญ้ายางนี่ไวเลยหญ้าใบกว้างเนี่ย
ยิ่งเร็วใช่ไหมคะแสดงอาการเร็วเลย
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเข้แดงนะครับ มาลงพื้นที่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้มาพบกับอบตแหลมนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์ในชุดไวซีนนะครับ ยาคุมฆ่าในข้าวโพดแต่จะมาถามอบตแหลมนะครับ ว่าฉีดไปแล้ว ลักษณะการตายของหญ้าแต่ละชนิดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ตายดีไหมนะครับ แล้วอัตราส่วนที่ใช้เนี่ย คุ้มค่าไหมกับการใช้ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาถามกันอบตแหลมครับ อันนี้ข้าวโพดประมาณกี่วันนะครับเนี่ย
ครับ ข้าวโพดประมาณ 2 อาทิตย์ครับ
2 สัปดาห์นะครับ ประมาณ 14 วันฉีดไปวันไหนครับอบตแหลมครับ
เพิ่งฉีดเมื่อวานนี้ครับฉีดเมื่อวันที่6
ฉีดเมื่อวันที่ 6 ก็
เมื่อวันที่6เมื่อวานเนี่ย6 เมษายน
1 วันนะครับ นี่คือ1 วัน เดี๋ยวเรามาจะดูอาการของหญ้านะครับ วัชพืชที่ตายเนี่ยนะครับ มีวัชพืช ตัวไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชนิดไหนบ้างท่านแหลมครับ
เดี๋ยวดูข้าวฟางผีข้าวฟางผีนี่ลักษณะการตายข้าวฟางผี
อันนี้ 1 วัน เดี๋ยวให้ ท่านผู้ชมดูสักนิดหนึ่งครับว่ามีอะไรบ้างที่ตาย
นี่ใบจะไหม้
อันนี้คือ ให้เอาตอแหลม
ไปเริ่มไหม้เริ่มเหลืองยอดเหลือง
อันนี้ข้าวฟ่างผีนะครับข้าวฟ่างผีที่เกษตรกร นะครับ กลัวกันก็คือว่ามันจะตายหรือไม่ตายนะครับ วันนี้เรามาดูกันนี่1 วันที่ฉีดไปนะครับข้าวฟ่างผี ต่อไปตัวไหนอีกครับอบตครับ
นี่เป็นหญ้ายางนี่เป็นหญ้ายาง
โอ้อันนี้
หญ้ายางหญ้าตีนติดนี่
ถือว่าอาการออกเร็วไหมครับเนี่ย
เร็วอยู่นี่ นี่หญ้าตีนติด
เตียนติด
เริ่มยอดเหลืองแล้วนี่
สลดหมดแล้วนะครับสลดหมดเลย นะครับ ดูถ่ายรอบๆเลยสลด อย่างเห็นได้ชัด อันนี้1 วันนะครับเนี่ยอันนี้คือฉีด
นี่ดูเบี้ย
พ่นสารไป1 วัน
หญ้าตีนติดนี่เป็นเบี้ย นี่ก็ยอดเหลืองอีกมาแล้วนี่เบี้ยมันนี่
อ๋ออันนี้โอ้ วัชพืชค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เยอะเยอะ หนาเลย
นี่คือ1 วันนะครับ ที่ฉีดไป อัตราการใช้ครับอบตครับ อัตราการใช้ในชุดนี้อบตใช้ยังไงครับ เดี๋ยวบอก
ก็
ท่านผู้ชมสักนิดครับ
ถัง200 ลิตรใช้ประมาณ500 กรัมครึ่งกิโล
นะครับ ก็คือใช้ถือว่าใช้น้อยไหมครับ
ครึ่งกิโล ใช้น้อยครึ่งกิโลแล้วก็คิดเป็นตังก็ประมาณ225
ใช้น้อย
บาทเพราะกล่อง1 กิโลอ่ะใช้ได้2ถังใช้ได้400 ลิตร
ใช่ครับประมาณนั้น
และแถมมีไวโทนิก ปุ๋ยบำรุงให้แถมอีก1
ช่วย
ขวด
ครับผม
ใช้ได้2ถัง
ก็คือตัวไวโทนิกเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องทำให้ข้าวโพดเจริญเติบโตรวดเร็วนะครับ
แล้วก็ใช้ยาจับใบของ
ใช้ยาจับใบของ
ถังหนึ่ง
เข้แดงไปด้วยนะครับ ตัวโฮเนอร์
ถังหนึ่งก็ ฝาหนึ่งอ่ะ
ก็
50 มิลลิลิตรต่อ1ถัง200 ลิตร
50 ซีซีต่อ1ถังก็ใส่จับใบเข้าไปด้วยเพื่อเป็นสารเสริมประสิทธิภาพ
ก็
เพราะว่าช่วงนี้ฝนมาเยอะครับ ก็เลย จำเป็นที่จะต้องใส่สารจับใบ
เพราะว่ามันฉีดไปพร้อมกับยาหนอนเราลดต้นทุน
ครับผม
เพราะยังไงเราต้องฉีดอยู่แล้วพอเคยคุมแล้วมันไม่อยู่ก็เลยหันมาฉีดอย่างนี้แล้วพอดีปีนี้เจอไอ้ตัวไอ้เข้แดงอ่ะมันจะถูกหน่อย
ครับผม
เทียบกับยาตัวอื่นถูกต้นทุนถูก
ครับ ครับ อ๋อก็คือถูกกว่า
กว่า
จากที่เคยใช้มาปีก่อนๆตายเร็วด้วย
เยอะเนี่ยถูกกว่าเยอะแล้วหญ้าตายดี ฉีดก่อนที่เราจะทำรุ่นอ่ะมันก็จะเอี่ยม
ครับครับ
ก็โอเคอยู่
โอเคเลยนะครับ
ปีนี้พอใจมาก เพราะว่าเซลล์เขามาลองให้แล้วเราเห็นดีก็เลยซื้อต่อเลย
เออ มีคนมาเห็นไหมครับเห็นแปลงเห็นอะไรว่าแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
มีก็ แนะนำแฟนผู้ใหญ่เขาไม่เห็นว่าตายดีเขาคุมไปข้างๆเขาคุมไม่อยู่
ครับครับ
เขาก็เลยถามว่ายาอะไรบอกเซลล์ก็มาทดลองให้เข้แดง
อืม
เนี่ยแล้วก็เอามาฉีดเป็นยาคุมฆ่าต้นทุนอันนี้ก็แนะนำไปซื้อร้านเจ๊เอง
ครับผม อ่า
เขาก็ไปซื้อไปบอกเจ๊เองบอกว่าที่อบต.แหลมฉีดอะ เจ๊เองเขาก็จัดให้มาสรุปแล้วก็ฉีด2
อืม
วันหมดเลย100 ไร่เขาฉีดกันหมดเลย
ครับครับครับอ๋อ
บ้านแฟนผู้ใหญ่ชายันนะเขาฉีดหมดเลย
ก็คือมีคนมาเห็
ไม่เห็นแล้ว
นการตายเห็นอะไรก็เลยสนใจก็เลยมาถามน้าแหลมนะครับ
เขาถาม ใช่
อันนี้ก็คือพึงพอใจเนาะน้าแหลมเนาะ
นะถ้าน้าโอเคนะถ้าอย่างเงี้ยน้าไม่ฉีดจะคุมอยู่แล้วต้องมาฉีดทีหลังจาก
พึงพอใจ ก็คือตอนนี้เนี่ยฉีดไปวันหนึ่งเนี่ยการความพึงพอใจของน้าแหลมเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ที่พึงพอใจ
ปลูกแล้ว โอ้ก็อย่างนี้ก็ให้เต็ม100แหละ
ให้เต็มร้อยแล้วตอนนี้นะครับ
เพราะว่าตีว่า2 วันเมื่อวานที่ 7 โมงเช้า
อ่า ครับ
แล้วนี่เรา5 โมงเย็นมาเนี่ยมันสภาพนี้ก็โอเคนะ
อ๋อ
แต่เราดูอีก 3-4 วันถ้ามัน
อีก 3-4 วันว่ามันจะ
ตายสนิท
ตายสนิทเลย
เนี่ย สุดยอดเลย
อันนี้คือสุดยอดแล้ว
เราเลือกใช้เลย
นะครับ ก็คือ
ถ้าในราคานี้นะ
ตอบโจทย์และเป็นทางเลือกด้วยเป็นทางเลือก
ภายใน1 อาทิตย์แล้วมันตายเงี้ยปุ๊บเนี่ย1 อาทิตย์เนี่ยเราก็จะทำรุ่นพอดีหญ้าก็จะเตียนก็เข้าทางถ้ายิงเขาฟางผีตายนะจบเลย
จบเลยนะครับตัวนี้นะครับสำคัญมากนะครับที่เกษตรกรกลัวกันมากเลยคือข้าวฟ่างผีตัวนี้
เห็นชัดเจนเลย ฟางผี
นะครับที่เขาว่ากำจัดยากกำจัดเย็นเนี่ยตัวนี้เลย
เนี่ย
นะครับข้าวฟ่างผีแต่ตอนนี้เนี่ยมีอาการขาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก 2-3 วัน นะครับ
ใช่
ขอบคุณอบต.มากเลยครับที่ให้ข้อมูลดีๆครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นี่ชัดเจน แค่วันที่ว่า2 วันนี้วันนี้ที่7 โมงเช้า
อันนี้คือข้าวฟ่างผีเหรอคะนะ
นั่นแหละที่ขึ้นเป็นกระจุกกระจุกเยอะๆอะไร
แล้วไอ้ที่ว่าขึ้นข้างข้าวโพดแล้วก็มีอาการเหลืองนี่คือใช่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าของมันจะไม่เหมือนเขาก็ฟังผี
ดูแล้วมันต้นกิ่งเลยนะคะนะ
นี่ก็ฟางผีนี่
ลักษณะอาการมันเป็นยังไงนะคะที่ว่ามัน
เหลืองไหม ก็นี่ไง นี่ไงเห็นไหมนี่อย่าเพิ่งไปถอนปล่อยไว้เดี๋ยวก็ไปถ่ายดู
เหลือง อันนี้คือข้าวฟ่างผี
เนี่ยเริ่มเหลืองแล้วไหม
อ๋อเหลืองแล้วเหลืองแล้ว ข้าวฟ่างผีนะครับ
เนี่ยเหลืองมาแล้วแค่วันเดียวนะเนี่ยนี่วันที่2นี่เนี่ยมันขึ้นเป็นกระจุกเลยนี่คือเขาฟางผีหมดเลยนี่
ลักษณะอาการ ระยะแรกนี่คือจะเริ่ม
ก็นี่ไงเห็นเลยนี่เหลืองแล้วใบเหลืองเหลืองขาวไปแล้วนี่
ขาว เหลืองขาวเนาะ
แล้วไหม้แล้วไหม้แล้วนี่ยอดเริ่มด่างแล้ว นี่ก็คือเขาฟางผีนี่
อันนี้ฉีดได้วันเดียวเหรอคะ
ฉีดเมื่อวานเนี่ย
ฉีดเมื่อวาน อัตราการใช้น้าแหลมใช้เท่าไหร่นะคะ
ก็ครึ่งซองครึ่งซองต่อหนึ่งถังห้า
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่ออะไรบอกน้อง
500 กรัม
เรากำช่างเลยนะช่างเอง
500 กรัมต่อน้ำ200 ลิตร ใส่ตามที่ว่ากำหนดไว้เลย
กำหนดเลยแล้วก็ไอยาจากใบของแก ฝาหนึ่ง50 มิลลิลิตร
ค่ะแล้วก็ไอสารเสริมตัว
อาจารย์เสริมครึ่งขวด
ไอตัวไวโทนิกใช่ไหมคะ
ไมโทนิกครึ่งขวดแค่นั้นแหละ
ค่ะ
เนี่ยเริ่มแล้วเนี่ยเหลืองใช่ไหมเนี่ย
อืม